ดินจ้าที่ติดนำบักขามเทศออกก่อน แกงตำเองจ้าพี่น้อง มันค่อยแซ่บ แล้วก็ตามด้วยบักขามเทศนี่ล่ะจ้า ตัวชูโรงของเฮา แนวแซ่บจ้าพี่น้อง หวัดดีจ้า มื้อนี้ละสิพาเฮ็ดแกงส้มบักขามเทศใส่ปลาข่อจ้า คนอีสานเฮาก็สิเอิ้นบักขามแปล่ะจ้าพี่น้อง เป็นปลาข่อนาจ้า อันบักขามเทศที่ละสิแนะนำก็คือ เป็นบักขามเทศฝาดเด้อจ้าพี่น้อง มันค่อยแซ่บจ้า ที่อยู่นำข้างทางล่ะจ้าพี่น้อง อันนี้ละก็เอามาแกะเม็ดออกเรียบร้อยจ้า ฝากจักหน้อยจ้าพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์รัดนำหน่อยเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อล่ะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวละสิหาคลิปดีๆมาฝากจ้า หาเมนูที่เป็นบ้านๆ อาหารอีสานบ้านๆ อาหารไทยโบราณ มาเฮ็ดสู่เบิ่งจ้าพี่น้อง ไปจ้า ปลาข่อกับมะขามเทศไปล้างก่อนจ้า สำหรับอันบักขามเทศหรือบักขามแปนี่ มันก็สิมีขี้ฝุ่นจ้าพี่น้อง เวลาเฮาแกะ มันอยู่นำมันที่เฮาต่อยมาจ้า อันนี้อันรัดให้คนรู้จักไปต่อยมาให้นำข้างทางเด้อจ้านี่ เฮาก็ล้างพวกขี้ฝุ่นพวกดินจ้าที่ติดนำบักขามเทศออกก่อน ส่วนปลาข่อก็นำมาล้างเกลือคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง ลดความคาวคือเก่าล่ะจ้า เคล็ดลับบ่ให้ปลาคาว เฮาก็ล้างเกลือ ใส่เกลือหลายๆจ้า ลูบเมือกเขาออก หลังจากเฮาล้างวัตถุดิบเรียบร้อยจ้า บักขามแปหรือบักขามเทศ กับปลาข่อนาจ้าพี่น้อง ก็สิได้เนื้อใสๆจั่งซี้ล่ะจ้า พร้อมแล้วก็ไปเริ่มเฮ็ดกันเลยจ้า ก่อนสิไปแกงก็มาเบิ่งเครื่องแกงเฮาก่อนเด้อจ้าพี่น้อง เครื่องตำพริกแกง สิมีตะไคร้จ้า มีกระชาย หอมแดง ใบมะกรูด พริกจ้า แล้วก็กระเทียม ผู้ใดมีพริกแห้งก็ใส่พริกแห้งได้เลยเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้พริกแห้งรัดเบิดจ้า ปกติถ้ามีพริกแห้งรัดก็สิใส่พริกแห้งจ้าพี่น้อง สีมันค่อยสิสดงามจ้า บ่มีพริกแห้งก็ใส่พริกสดได้คือกันจ้า ต้มน้ำจ้าพี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าจ้า มื้อนี้รัดสิใส่น้ำปลาร้าต้มเด้อจ้า พอน้ำปลาร้าเดือดเด้อจ้าพี่น้อง รัดก็สิใส่ปลาตอนหนึ่งจ้า เพื่อที่ว่าเฮาสิเอาไปโขลกเฮ็ดอันน้ำจ้า น้ำของอันแกงส้ม หลังจากเฮาต้มอันปลาใส่น้ำปลาร้าสุกแล้วจ้าพี่น้อง ปิดไฟ แล้วก็ตักปลาพักไว้ให้เย็นก่อนจ้า หลังจากเฮาพักปลาไว้เย็นแล้วจ้าพี่น้อง เฮาก็นำมาแกะเอาแต่เนื้อเด้อจ้า เฮาสิมาตำพริกแกงเด้อจ้าพี่น้อง ส่วนอันเครื่องพริกแกงเฮาก็หั่นเรียบร้อยจ้า ล้างแล้วก็มาหั่นเรียบร้อย ใส่พริกแกงตำเองจ้าพี่น้อง มันค่อยแซ่บ ใส่บักพริก กระเทียม หอมจ้าบัดนี้ กระเทียมรัดก็สิใส่กระเทียมกลีบเล็กนะจ้าพี่น้อง มันสิหอมกว่าอันกระเทียมจีนจ้า พอพริกแกงเฮาแหลกแล้วแม่นบ่จ้าพี่น้อง เฮาก็นำเนื้อปลาที่เฮาแกะมาตำใส่กันจ้า ตำเนื้อปลาได้ที่แล้วก็พอแล้วจ้าพี่น้อง เข้ากันกับพริกแกงแล้วจ้า ต่อไปเฮาก็นำน้ำเปล่าเด้อจ้าพี่น้อง น้ำกินนี่ล่ะ มาเติมใส่หม้ออันน้ำปลาร้าที่เฮาต้มปลาแล้วจ้า เพราะว่าน้ำมันน้อยโพด แล้วก็ตามด้วยพริกแกง พริกแกงเฮาล่ะจ้า พริกแกงกับเนื้อปลาที่โขลก เติมน้ำล้างครกนำจักหน้อยจ้าพี่น้อง เพื่อความนัวคือเก่าล่ะจ้า สูตรผู้เฒ่าโบราณ น้ำเดือดเฮาก็ใส่ปลาเลยจ้า สูตรนี้สูตรคนพิจิตรเด้อจ้าพี่น้อง พ่อครัวพิจิตร ไทยแท้จ้า หลังจากเฮาใส่ปลาแล้วจ้าพี่น้อง เฮาก็สิมาปรุงรสเด้อจ้า มีผงชูรส มีผงปรุงรสจ้า แล้วก็น้ำปลา ผงชูรสถ้าผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่จ้า เอาที่สบายใจเจ้าของ แล้วก็ตามด้วยบักขามเทศนี่ล่ะจ้า ตัวชูโรงของเฮา แนวแซ่บจ้าพี่น้อง พี่น้องบอกตามตรงเด้อว่ารัฐก็บ่เคยกินนี่จ้า ครั้งแรก แต่ว่าอันพ่อครัวเพิ่นว่าแซ่บคักจ้า บ้านเพิ่นพาเฮ็ดกิน บ้านเพิ่นกินดู๋จ้า หน้าบักขามเทศ เพิ่นสิไปเก็บ แต่ว่าต้องเป็นบักขามเทศฝาดเด้อจ้าพี่น้อง มันค่อยแซ่บ คนไทยเพิ่นมักคัก เพิ่นว่าแซ่บคัก กินกับแกงส้ม แล้วก็กินคู่กันกับปลาแห้งจ้าพี่น้อง เพราะว่าบ้านเพิ่นติดแม่น้ำยมเนาะ เอา เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดก่อนจ้า สีสันงามคัก ช่วงนี้เฮาก็ช้อนฟองออกจ้าพี่น้อง เพื่อสิได้ลดความคาวจ้า แล้วก็น้ำแกงส้มเฮาก็สิใสน่ากินจ้าพี่น้อง
แกงส้ม
ขั้นตอนต่อไปจ้า เติมน้ำมะขามเปียกจ้า นี่ล่ะจ้า แกงส้ม ผู้ใดมักส้มหลายก็ใส่หลายจ้า มะขามเปียกแล้วก็เอามาละลายน้ำไว้แล้วเด้อจ้าพี่น้อง ขามเปียกมาแต่บ้าน มาใส่กระปุกไว้จ้า กินได้โดน แต่ว่าหลายปีมาแหน่มันก็สิดำจ้า เฮาก็ปิดฝาใส่กระปุกไว้
ชิม
ชิมรสจ้าบัดนี้ แซ่บแล้วจ้าพี่น้อง แซ่บแซ่บ ซิมรสได้ที่แล้วเราก็ปิดไฟจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้าพี่น้อง แซ่บคักจ้า มื้อนี้เราสิกินกับข้าวเจ้ากับปลาแห้งเด้อจ้าพี่น้อง แกงส้มนี่ต้องกินกับปลาแห้งเด้อจ้า เข้ากันคัก เดี๋ยวตักใส่ถ้วยก่อนจ้า เรียบร้อยจ้าพี่น้อง แซ่บแซ่บจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้า เฮ็ดง่ายๆ กินกับข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวก็แซ่บจ้า กินคู่กันกับปลาแห้งเด้อจ้าพี่น้อง แกงส้มมันค่อยเข้ากัน ล่องคอกินข้าวได้หลายจ้า แล้วก็ปลาค่อนาสดๆ จ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันจ้า อยากให้พี่น้องได้ซิมเบิ่งเด้เนาะ แซ่บอีหลีจ้าพี่น้อง ลองไปหาเฮ็ดเบิ่งจ้า หน้านี้ก็หน้าบักขามเทศ บักขามแปกกำลังสุก กำลังออกหลาย เอาล่ะจ้า คลิปนี้ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้า ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมเด้อจ้า ไปแล้วจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า